ถ้าสระผิดหนึ่งคำมันทำให้ความหมายเปลี่ยนนะ พี่เปอร์ทำไมหล่อ
เออ
มันเป็นปัญหาหลักของพี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะพี่คือแบบเครียดนะเวลาคนถามว่าทำไมถึงหล่อพี่เครียดมากเลยนะพี่ก็พยายามขี้เหร่แล้วนะครับ พี่พยายามแล้วนะแต่มันทำไม่ได้จริงนะครับ สงสารคนอ่านจังค่ะ พอตู้หมาร์ค คืออะไรวะ พอตู้
ตาเป็นคน
ฮะ
เหมือนคนแก่อะไรอย่างงี้
อ๋อ
พอตู่ภาษาอีสาน
พี่มาร์คนะ
น้องแทนดิน้องแทนคนอีสานเหรอ
พี่โป้ทำไมขี้เหร่ใครโป้ก่อนครับ
หล่อจริง
น้องครับใครโป้ เซโป้อานนท์เหรอ
พี่มาร์คขาวน่ารัก
หล่อจริงๆว่าซัน
เยอะเลย
พี่มาร์คขาวน่ารักใช่ทุกคนตัวจริงน่ารักมากน่ารักมาก
ไปกินไหม
10 10 10ไม่หัก
ปลอมมาก
นะครับ
ปลอมมากเลย
เอา
โทรศัพท์แหลกมากครับ
ถ้าสมมุติว่ามาร์คไม่น่ารักอ่ะพี่ไม่ซื้อบัตร120เข้าไปหรอกนะเพราะว่า120พี่อะสามารถซื้อ ไก่ปิ้งแล้วก็ไก่ย่างบางตาลไปกินที่บ้านได้อิ่มเลย แต่พี่ยอมไม่กินไก่ย่างบางตาล
เลิกปลอม
พี่ยอมไปกินไก่ย่างบางตาลเพื่อไปดูน้องมาร์คได้หมดทั้งสดชื่นนะครับ
เอา เลิกปลอมพี่เป้ย
เอาดูคนเราอ่ะเวลาชื่นชมก็หาว่าเราปลอม เอาทุกคนดูเอา